วันนี้จะมาแนะนำเว็บไซต์ อ่า เว็บไซต์การฝึกแปลบาลี เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดแปลบาลี ให้เราพิมพ์ไปแบบนี้ แบบฝึกหัดแปลบาลี เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยฮะ ปริยัติ อ่า กดเข้าไป ตัวนี้จะมีเป็นแบบฝึกหัด ตั้งแต่แบบฝึกหัดที่เจ็ด ถึง ถึงแบบฝึกหัดที่สิบเก้า การแปลบาลี กดลองกดเข้าไปดู เห็นนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัด นี่ ตัวนี้ก็จะบอก อ่า เป็นศัพท์ ศัพทานุกรมไทยบาลี ตัวนี้ก็จะบอกเลย ถ้าเป็นไทยก็กระเป๋า บาลีก็ถวิกา อ่า เขาก็จะบอกกาลัน อากาลัน แล้วก็บอกลิง ตัวนี้ก็จะมีครบเลย แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เขาให้ทำแบบฝึกหัดด้านล่าง ตัวนี้เขาจะมีครบเลยนะ ลองไปหาดาวน์โหลดกันได้ เนี่ย ก็จะมีเยอะเลย เราจะได้ไม่ต้องหา มันจะมีบอกกาลันบอกลิง พร้อมเลยนี่ มีศัพท์เยอะแยะเลย ไปค้นหาได้